เสม็ดสวย ช่วยกันบอกต่อว่าเกาะเสม็ดยังรอให้คุณไปเยือน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ วาไรตี้ ทูเดย์ บาย สายสวรรค์ ขยันยิ่งพาคุณผู้ชมมาที่เกาะเสม็ดจังหวัดระยองอีกครั้งหนึ่งนะคะ ครั้งนี้ดิฉันได้พาแฟนรายการร่วม สี่สิบ ท่านด้วยกันค่ะ มาร่วมกิจกรรมที่ชื่อว่าทัวร์ทำบุญทอดกฐินกินซีฟู้ดซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการฟื้นฟูการท่องเที่ยวเกาะเสม็ด ในกิจกรรมของเราที่มีชื่อว่าโครงการเสม็ดสวยนี่เป็นเพียงหนึ่งกิจกรรมเท่านั้นนะคะทัวร์ทำบุญทอดกฐินกินซีฟู้ดนั้นไปเริ่มต้นกันที่พาแฟนรายการไปทำบุญทอดกฐินกันที่วัดเกาะเสม็ดค่ะซึ่งก็เป็นวัดเพียงแห่งเดียวบนเกาะเสม็ดจังหวัดระยองแห่งนี้นะคะแต่เดิมวัดเกาะเสม็ดเป็นสำนักสงฆ์ค่ะก็เลยไม่มีโบสถ์ไม่มีสถานที่ที่จะจัดกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาอย่างเต็มรูปแบบพระสงฆ์นั้นต้องข้ามเรือไปทำกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาต่างๆกันที่ฝั่งบ้านเพจึงเกิดแนวคิดว่าอยากจะระดมทุนทรัพย์เพื่อที่จะสร้างโบสถ์แล้วก็ สิ่งก่อสร้างต่างๆที่มีความจำเป็นบนวัดเกาะเสม็ดซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวพุทธแห่งเดียวบนเกาะเสม็ดแห่งนี้นะคะ
จริงๆแล้วเนี่ยอาหารทะเลเนี่ยเป็นสิ่งที่บริโภคได้ ปริมาณโปรตีนดีกว่าสัตว์อื่นๆด้วยซ้ำนะคะ แล้วก็ก็ไม่ต้องกังวลนะคะณขณะนี้เนี่ยทะเลระยองเนี่ยบริโภคได้นะคะ
จากนั้นก็พาไปรับประทานอาหารซีฟู้ดในมื้อกลางวันกันนะคะแล้วก็มีการบรรยายสั้นๆจากนักวิชาการเพื่อที่จะให้เกิดความมั่นใจในการรับประทานอาหารทะเลบนเกาะเสม็ดนะคะว่ามีความปลอดภัยไร้สารตกค้างโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ยังกังวลเมื่อสามเดือนที่ผ่านมานั้นเกิดเหตุการณ์น้ำมันดิบรั่วไหลที่อ่าวพร้าวเกาะเสม็ดจังหวัดระยองหลายคนก็ขยาดกันหรือว่าตื่นตระหนกกันในเรื่องของผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาหารทะเลนะคะวันนี้แฟนรายการของเราก็เลยมารับประทานกันอย่างอิ่มอร่อยแล้วก็ได้ความรู้ความเข้าใจเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นมั่นใจในการรับประทานอาหารซีฟู้ดมากยิ่งขึ้นค่ะ ปิดท้ายกิจกรรมของเราก็คือพามาไหว้ศาลศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นศาลเก่าแก่คู่เกาะเสม็ดมาเป็นเวลายาวนานนะคะนักท่องเที่ยวหลายคนมาเที่ยวเกาะเสม็ดก็เล่นน้ำทะเลหรือว่ามีกิจกรรมความบันเทิงต่างๆแตกต่างกันไปค่ะแต่หลายคนอาจจะไม่เคยเลยนะคะที่จะมาตามหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์บนเกาะเสม็ดดังนั้นนี่ก็เป็นกิจกรรมที่ครบเครื่องครบรสไปเช้าเย็นกลับนะคะทัวร์ทำบุญทอดกฐินกินซีฟู้ดกับรายการ วาไรตี้ ทูเดย์ บาย สายสวรรค์ขยันยิ่งค่ะแต่ว่าโครงการเสม็ดสวยยังไม่ได้หมดแต่เพียงเท่านี้นะคะยังคงมีกิจกรรมอีกสองกิจกรรมจนกระทั่งถึงปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้นั่นก็คือ กิจกรรมที่ชื่อว่าเสม็ด Smart Smile ในวันเสาร์ที่ สิบหก พฤศจิกายน เป็นเวิร์กช็อปถ่ายภาพสวย และเรียนรู้เทคนิคการแต่งภาพด้วยแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนค่ะ เราก็จะรับแฟนรายการ สี่สิบ ท่านด้วยกันที่ใช้สมาร์ทโฟนนะคะ ก็สมัครเข้ามาตามสปอตประชาสัมพันธ์ท้ายรายการค่ะ ขณะเดียวกันปลายปีนะคะ คู่รักคู่วิวาห์คู่สมรสใหม่ๆ ยังหาที่ฮันนีมูนไม่ได้ต้องติดตามข่าวสารจากรายการ วาไรตี้ ทูเดย์ บาย สายสวรรค์ขยันยิ่งค่ะ และนี่ก็คืออีกหนึ่งกิจกรรมที่จะช่วยกันบอกต่อ แล้วก็เชิญชวนผู้ชมด้วยนะคะ ช่วยกันบอกต่อค่ะว่าเกาะเสม็ดนั้นสวยเหมือนเดิม เกาะเสม็ดนั้นยังคงเป็นไข่มุกแห่งภาคตะวันออกของประเทศไทยเหมือนเดิม ก็อยากจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศกลับมาเยือนเสม็ดกันนะคะ วันนี้ วาไรตี้ ทูเดย์ บาย สายสวรรค์ขยันยิ่งลาไปก่อนนะคะ พูดคุยในประเด็นนี้ หรือแนะนำรายการได้ตามช่องทางสังคมออนไลน์ที่ปรากฏอยู่หน้าจอค่ะ และติดตามโครงการเสม็ดสวยกิจกรรมต่อไปของเราด้วยนะคะ วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ